เคาน์เตอร์ หัวปี <laughs> หลายทีแล้วเองอ่ะหลายทีแล้วฮะ อ้าวเคาน์เตอร์อย่างนี้ก็สวยสิเอาละไปดูกันเลย Nero Trainer นี่เป็นหุ่นที่ผมไม่เคยหยิบมาเล่นมาก่อนเลยนะคือผมรอห้องมาหนึ่งชั่วโมงเนี่ย ยังไม่เล่นเลยเดี๋ยวอ่าเพิ่งได้เล่นนะครับผมคอห้าร้อยด่าน special special mission นะครับผมมาเดี๋ยวไปดูกันเลยว่าจะไหวหรือเปล่านะ เอาละครับไปไปดูกันเลยครับผมอ่า ชาร์จปืนครับ หลบนิดหนึ่ง ยิงครับ ฟันฮะ ฟันครับ ฟันฮะล่วง ยิงอ่านเข้าไปครับ ไปลงฝั่งนู้นก่อนดีกว่าครับ โอ้มันชาร์จได้ใช่ไหมไอ้เจ้าเนี่ย ฟันครับ ไม่โดนเพื่อน ยังไงยังไงฮะ บูทเราโอพีครับตอนนี้ ฟันครับ เฮ้ย ฟันฮะ ชนครับ ฟันฮะ เฮ้ยโดนแล้วเฮ้ยล่วง ลาก่อนเพื่อนนั่นแหละสวยงามครับ โอ้ยเจ็บเหมือนกัน อ่ะ เราก็ไปช่วยเพื่อนครับ อ่า บูทเราเยอะมากเลยอ่ะโอ้โหเจ้านี่ใช้ได้อยู่เนี่ย Nero Trainer มาดูซิว่ามีใครไหม โอ้โหโอ้โห โอเคผมเห็นแล้วหุ่นเหลืองซาเมล เดี๋ยวก่อนฮะเดี๋ยวผมไปเก็บครับ รอก่อนรอก่อน อ่ายิงพลาดแล้วเพื่อน โดนอยู่ โอ้ย ลุมครับ ยิงฮะ ฟันครับ ฟันล่วง ยิงครับ โอเคได้อยู่ เคาน์เตอร์เอาวืด นี่ครับ เฮ้ยเลือดเราเลือดเราหน่อยน้อยอ่ะไม่รอดครับยังไงก็ไม่รอด เลือดเราเหลือน้อยเกินไปครับ <laughs> ผมเองก็ไม่รู้จะทำไงนะเลือดเหลือแค่นี้เอง แล้วศัตรูมันอยู่กันเยอะด้วยอ่ะโอ้โหอ่าเรียบร้อยครับเพื่อนเราโดนฟันแล้วหรือเปล่า ยังได้อยู่ฮะยังได้อยู่ เดี๋ยวผมเกิดตรงจุดนี้นะแล้วก็เดี๋ยวสั่ง airstrike ลงครับ ลงใส่ซาเมลครับเพราะว่าไอซาเมลมันเดี๋ยวนะเรา อ๋อเพื่อนสั่งอันนี้อยู่ เรียกผมมาครับเพื่อนเราสั่ง air support ไปฮะ ใช้ไม่ได้สักพักหนึ่ง โอ้แย่มากครับสกอร์ตอนนี้คือโคตรเสียเปรียบเลยฮะ เอาละต้อง ฝากกลยุทธ์ที่ดีฮะตอนนี้ ทำอะไรไม่ได้ครับ นั่นไงเพื่อนเราโดนซาเมลยิงไป มันได้ยิงฟรีอะซาเมลอะ ต้องอ้อมไปเก็บครับ ไม่งั้นเราจะลำบากนะฮะ ศัตรูก็สั่ง air support ลงนะน่าจะลงที่ผม คิดว่าน่าใช่หรือเปล่าไม่ใช่ครับ ลงที่เพื่อน ยิงครับ ฟันฮะเอาเคาน์เตอร์ครับผมมา โดนครับโดนเพื่อนอัด ฟันฮะ โอ้ย โดนศัตรูขาดครับ เข้าหัวปีมาฮะ หุ่นเหลืองอีกแล้วเหรอ ลงครับ จอดเรียบร้อยฮะ เอายิงโดนกันเองเหรอเพื่อน อีกแล้ว โอเคครับเพื่อนเราเก็บไป ไอ้จิมไซเปอร์อีกแล้ว เดี๋ยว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  หลายทีแล้วเองอ่ะหลายทีแล้วฮะ อ้าวเขาเตอร์อย่างนี้ก็สวยสิโอ้ยเพื่อนอย่าฟันโดนฉันสิฟ้า <laughs> ลุยครับ เฮ้ยเคาน์เตอร์นี่ครับ ยิงอัดไปครับหัวปี นี่ได้อยู่ เอามีคนเกิดมาครับ แต่ระวัง airstrike ลงใส่ครับ ฟันฮะ เจ็บอยู่ครับ เอาหัวปีมาฮะ ฟันฮะ ฟันครับล่วง ยิงครับอ่าได้อยู่ฮะ ปุ๊บ ตบไปหนึ่งเอาหมดแต่เลงเพื่อน ยิงครับ เข้าไปชิดฮะเข้าไปชิด ชาร์จปืนครับ ปุ๊บเคาน์เตอร์ครับ ยิงไหมฮะ ฟันครับเรียบร้อย หลบนิดนึง โอ้ยโดนยิง เคาน์เตอร์ ฮอปปี้เออ แหม่โดนยิงมันมีตัวตุ๋ยหลังอยู่อ่ะไอซาเมลอ่ะมันรอหลอยอยู่ครับ โอ้โหฝั่งนู้นมันจัด position กันดีฮะไอซาเมลกับจิมไซเปอร์มาแล้วยิงฟรีหลายทีแล้ว ผมจะเข้าไปเก็บก็ลำบากครับ แต่ตอนนี้สกอร์เรานำอยู่นะฮะ อืมเราสามารถจะไอ้นี่ได้เปล่าวะเราจะสามารถไปวางระเบิดได้ไหมเนี่ยไอ้หมวดไอ้ special mission เนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เหมือนกันอะ เอาละยังไงเฮียหมายเลขสามครับผมโดนแล้วฮะ เหลือเวลาในการแก้เกมอีกประมาณหนึ่งนาทียี่สิบวินะฮะสำหรับฝั่งเรา อืมเพื่อนเราหมายเลขหนึ่งเกิดไปเพื่อที่จะไอ้นี่นะฮะเพื่อที่จะไป ส่ง air support ลงนะครับผม ผมไม่นำนะถ้าจะส่ง air support อะไปส่งโอ้โหจะบอกอยู่ว่าให้ไปส่งใส่ซาเมลดีกว่าไอ้ซาเมลมันอยู่หลังๆนู่นเลยอะผมเกิดครับฝั่งนี้เดี๋ยวผมไปเก็บซาเมลฮะ ปุ๊บ ยังจะเห็นผมอีกเนาะ ชาร์จปืนครับ ยิงครับ ฟันฮะ ฟันครับ โอ้ย เดี๋ยวครับโอ้ยโดนเหมือนกันแต่ได้อยู่ อ้าวลุกขึ้นมา ถือว่าเป็นการดีให้เก็บซาเมลไปก่อนตัวปัญหาครับผมปัญหาหลายทีมากเลยอะ เคาน์เตอร์แม่งเลยนี่ครับ แล้วก็ฟัน เอาเรียบร้อยอย่างนี้เสร็จไหมอู้ไม่ทันนะครับผมน่าเสียดายฮะ <laughs> ใช้ได้เลยเนี่ยเจ้า Nero Trainer เนี่ยโอ้โห เป็นหุ่นที่ว่าน่าจะสนุกอยู่ครับถ้าเล่นดีๆนะ <laughs> เออใช้ได้ใช้ได้ แหมแต่ผมนี่ทำประโยชน์ได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะโอ้โหหุ่นแดงฝั่งนู้นโคตรเยอะสองตัวถึงว่าล่ะโอ้แล้วจิมไซเปอร์อีกโอ้แล้วซาเมลอีกโอ้โหผมนี่ปวดหัวเลย <laughs> เออเอาละครับผมก็จบกันไปแล้วนะฮะเป็นไงสนุกหรือเปล่าถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมคือด้วยความที่ว่าไอ้เจ้า Nero Trainer เนี่ยมันหุ่นมาดีแหละแต่ประเด็นคือผมไม่เคยเล่นมาก่อนเลย skill อะไรผมยังไม่รู้เลยเนี่ยว่ามีมันมีอะไรบ้าง ผมรู้แค่ว่ามันมีอาวุธกี่ชิ้นแล้วผมก็จับยัดใส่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 ของก็มีอะไรใส่ได้ก็ใส่ไปใส่ไปก่อนครับ คือทำไงได้ฮะ เพื่อนเรามาเล่นหุ่นแบบนะ หุ่นเหลืองสองเนี่ยเออฟ้าสองเนี่ยผมว่าจะเล่นหุ่นฟ้าไงแต่ประเด็นคือเพื่อนมันไม่กดหุ่นแดงมาอ้าวไม่มีหุ่นแดงเหรอโอเคไม่เป็นไรผมเล่นให้ก็ได้แล้วประเด็นคือคอร์สห้าร้อยเนี่ยผมไม่เคยเล่นด้วยไงหุ่นแดงก็เชียร์แล้วหยิบตัวอะไรดีวะ อ่ะก็หยิบไอ้เจ้า Nero Trainer ไปแล้วกันหุ่นมันดูเท่ๆดีอ่ะหยิบมาแล้วก็เอาของยัดใส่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  skill มีอะไรบ้างผมก็ไม่ดู เพราะว่าเวลาเดี๋ยวมันไม่ทันครับผมก็เลยอ่ะจับยัดของอย่างเดียวแล้วก็ดูว่าไอ้ set slot เนี่ยอาวุธมันมีกี่ชิ้นก็นั่นแหละครับจับใส่สล็อตอ่ะแล้วก็เอาไปเล่นเลยนะครับผมผมก็ไม่รู้นะฮะว่ามันจะ work <laughs> ดัน work เฉยเลยผมแล้วงงจริงๆ <laughs> โอเค วันนี้ก็ไว้เท่านี้กันฮะ ถ้าชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผม วันนี้ผมHighQuietขอไปก่อนนะครับผมไว้พบกันคลิปหน้านะฮะ ไปแล้ว สวัสดีครับ